สวัสดีครับผมผมสหวัฒน์ X นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสอบ Whitelist Discord เมืองไทยซิตี้นะครับหรือว่าเกมเมืองไทยซิตี้ใน Roblox นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับหลายๆคนก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเกม roleplay นะครับแนว FiveM เลย แต่ว่าประเทศเนี่ยวิธีการเข้าอ่ะเข้ายังไง เพราะว่าการเข้า whitelist เนี่ยหลายๆคนยังงงๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสอบ whitelist กัน ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Roblox นะครับเข้ามาที่หน้าของเกมเมืองไทยซิตี้เลย ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเจอคำว่ากลุ่มนะครับผม กดเข้ากลุ่มเมืองไทยซิตี้ แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะ ต้องเข้า Discord นะ เนี่ยสองอันเนี้ยต้องเข้าจำเป็นมาก โอเคครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมมาอยู่ในกลุ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะออกกลุ่มก่อน เพื่อรีวิวการสอบให้ดู ซึ่งการสอบ whitelist นะครับ ก็จะมีทุกวันนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่ง ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับผม แล้วถ้าวันไหนที่แบบไม่มีสอบเนี่ย ก็คือบางวันแอดมินอาจจะมีธุระนะครับ มาเดี๋ยวผมกดจอยกลุ่มเลย ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ห้องรอสอบนะ เพราะว่าตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ยผมกดเข้าห้องทัน เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะรับประมาณห้าสิบคนครับทุกคน เราก็ต้องมาแย่งกดเข้าให้ทันนะฮะ เดี๋ยวเรารอแอดมินดึงกันเลย มาเลยแอดมินจะดึงครับรอแอดมินดึงก่อน เออนี่แอดมินดึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแอดมิน
เราเข้ากลุ่มมาหรือยังครับ
เข้าแล้วครับเรียบร้อยฮะ
เออขอผมขอส่งชื่อในเกมมาให้ผมดูหน่อยในห้องส่งชื่อในเกมอะครับ
ห้องส่งชื่อในเกมข้างบนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับได้เลย เป็นชื่อ user ใช่ไหมครับ ชื่อแอดเลยเนาะ
ใช่ครับชื่อแอดเลยครับ
โอเคครับ ได้ส่งให้แหละเรียบร้อย
โอเคครับผมขอเช็คสักครู่นะครับ
โอเคเลยครับผม
โอเคครับเข้ากลุ่มเรียบร้อยเนาะโอเคครับขอคุณแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมชื่อแท่งครับ อายุยี่สิบเอ็ดครับผม ชื่อ โอ ซี เลย
โอเคครับทำไมถึงอยากมาเล่นแบบนี้ครับ
map มันสวยครับ ระบบก็ดีนะ แบบว่า map มันใหญ่อะ มันพิเศษอะ
อ๋อ
ผมก็เลยอยากเล่น เขาเก็บรายละเอียดดี
อ๋อโอเคครับแล้วพอจะรู้กฎ roleplay มาบ้างหรือเปล่า
อ๋อ รู้ครับ รู้ ผมอ่านกฎมาแล้วเรียบร้อยเลย อ่านมาแบบตั้งแต่หัวจรดเท้า
อ๋อโอเคครับงั้นผมจะถามกฎ roleplay เป็นบางข้อนะแบบ
ได้ครับได้
เอ่อ ดี เอ็ม แปลว่าอะไรครับ
ดี เอ็ม แปลว่า Deathmatch ครับ ห้ามตีมั่ว ห้ามเลื้อน ห้ามแบบว่าไปตีใครมั่วซั่วซีซัวครับ ไม่งั้นโดนใบเหลือง
อ่าโอเคครับแล้ว เอส เค อะครับ
เอส เค ก็คือ spawn kill เราไม่สามารถ spawn kill ได้ ถูกไหม อันนี้ถูกไหม ถูกปะวะ
ถูกถูก
โอเคครับ
ถูกครับถูกถูก
โอเค
โอเคครับโอเคครับงั้นถามเรื่องกฎประเทศเลยแล้วกันนะ
โอเคครับ
ในประเทศเราสามารถอุ้มกันทำงานดำได้หรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่น่าได้ครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดบั๊กและตำรวจก็เล่นยากขึ้นด้วย
เออโอเคครับแล้ว สามารถเอารถหน่วยงานไปทำ story ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับไม่ได้รถหน่วยงานต้องมีหน้าที่ใช้ในการรับใช้ประชาชนในเซิร์ฟเวอร์ครับ
อ่าโอเคครับ แล้วแบบ แล้วเขตนอกกฎหมายเขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียก rebel ครับ ใช่ไหม
เออ
ใช่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วผมก็จะรับคุณเข้าเซิร์ฟเลยนี่ไง เรียบร้อยแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองไทย
โอเคเลยน้อง โอเคเลยน้องชายขอบคุณที่เตรียมนะครับน้องชาย
คุณที่ โอเคครับ โอเคครับ
<laughs> นี่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมมาเตรียมกับน้องนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเขาเข้ากลุ่มไม่เป็นเลย ผมก็เลยมาทำวิธีการสอบ whitelist ให้ทุกคนดู ซึ่งเนี่ยไอคนที่สอบเนี่ยนี่น้องชายผมเอง เนียนไหม <laughs> เนียน เนียน
<laughs>
โอเคครับ แค่นี้เราก็สามารถเข้าเมืองไทยซิตี้ได้แล้วนะครับ ถ้าแบบว่าเราอยากจะเล่นทันที เดี๋ยวกดเข้า home ก่อน นี่เราก็สามารถกดเข้าเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่า ผมเข้า ไอ ดี นี้ไม่ได้นะ เพราะว่าน้องผมแบนผม ผมให้น้องผมมันเป็นหน้าบ้านแล้วมันก็แบน ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อันนี้เป็นรหัสรองไงไม่ใช่รหัสหลัก
เอ้ยแต่ผมไม่ได้แบนนะ
โอเค
แต่ผมไม่ได้แบนนะ
เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเล่นเมืองไทยซิตี้ได้เลยนะครับ ส่วนระบบอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถไปสอบถาม player หรือว่าใครแถวๆนั้นได้ ลองเข้าไปเล่นดูนะครับผม มีกิจกรรมทุกวันนะครับ แล้วก็มีการแจกของทุกวัน สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วม เข้าเมืองไทยซิตี้นะครับ มาจอยเป็น Family เดียวกัน ก็สำหรับคลิปมีมีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยพูดติดติดขัดขัดใช่ไหม
<laughs>
โอเคไปแล้ว